สวัสดีครับผม มีผ้ามาเบิ่ง กล้วยครับเห็นบ่พูดนะโอ้โหจำเลย กล้วยครับ กล้วยที่สวนสุขใจครับผม ผลิตภัณฑ์อยู่สวนครับ สุดยอดเลยครับเห็นบ่ครับ กล้วยครับกล้วย ครับ นี่คือกล้วยครับ กล้วยที่สวนนะครับเนาะนี่เห็นบ่ แก้มบ่ครับ นี่ กล้วยอยู่สวน ผลิตภัณฑ์ที่สวนนะครับสวนสุขใจครับผม สวนสุขใจมีกล้วยมีหยังเนาะ มีกล้วยมี เห็นบ่ครับ เป็นตาบ่ เป็นตาบ่ครับ มันธรรมดาดิ สวนฝนมากก็เริ่มมีกล้วยมีหยังขึ้นมาแล้วครับ ฝนมากก็เริ่มมีกล้วยมีหยังขึ้นมาแล้ว หนึ่งอยู่ใน กำลังออกครับ กำลังออกหวีออก เครือออกหยัง นะอยู่ในผมก็มีหลาย ก้อนนี้สามหวีครับสามเขี้ยครับนี่ หนึ่งสอง นี่เขี้ยที่สอง ผมคือที่สามอยู่ข้างนอกอ๋อผมคืองอกเนี่ยอันตรายอยู่ อันตรายเสี่ยงต่อการคนเอาอยู่ จะว่าให้จังไดสิได้ก่อนเขาเอาก่อนเขาได้ นี่โอ้ปีนี้ปีนี้ไหม อือหือจำนะครับนี่ จำได้เห็นบ่โอ้โห สุดแล้วปีสุดแล้ว ปีสุดแล้วสิได้มาอัน มาเอาปีมันนะครับ นี่ ปีสุดแล้วก็สิมาปีก็ถือว่า จัดการถือว่าดีอยู่ครับแถวนี้ กล้วย สูงๆโอ้ดิ บ่ถึงกับมี กล้วยครับโอ้ยอันนี้ นะเห็นบ่ มุมนี้ จวดจัดเลย จัดเลยจวดจัดเลยบุญ นี่ ฝึกฝนถึงอย่างนี้ก็เริ่มงามนะครับเริ่มงามถึงอย่าง ผมดู คนปลูกกล้วยคนปลูกกล้วยนะครับเนาะ คนปลูกกล้วย อันนี้จุกจำเลยครับเป็นบ่บอกไงเลยนี่ อือหือ สุดยอดเลยครับพวกนี้ ปาดทู ปาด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 นี่ของแท้นี่ของแท้นี่ นี่กำลังออกนี่ กำลังออกนี่ นี่ครับเห็นบ่ ถ่ายมุมนี่สามปีสามสามวีเลยครับเห็นบ่ สามวีซ้อนเลยนี่ นี่ เห็นบ่ครับสามวี ทำวีสอนเลย มึงดูโอ้ยจำเลย นี่นะครับเขาเอิ้นว่าแจมเนาะผลผลิตที่สวนสุขใจครับผม มีความสุขครับได้อยู่กับหัวกับสวน บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเนาะเนี่ย กล้วยบืดกิน จักหน่อยนี่บืดกินเนาะครับกล้วย บืดกิน สบายสบายครับ กล้วยสบายสบาย นี่เห็นไหมครับ ทำอะไรก็ให้กล้วยนะครับวันนี้สุดยอดครับสุดยอด เอากินนี่กับฝากเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ปัดถู ปัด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 กล้วยออก เครือไม้ครับเห็นไหมครับปีกล้วยอุ้ย ธรรมชาติสร้างสรรค์ธรรมชาติสวยงามครับผมนี่ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ กล้วยครับกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยนะครับผมทำอะไรก็ให้กล้วยกล้วยนะครับผมกล้วยครับ